รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการแหลมเกต Infinite ที่พร้อมให้ความมั่นใจกับทุกท่านตลอดช่วงเวลาแห่งความสุขมากกว่า 30 ปี
มีคนมายืนรอรับ ส่วนนู่นคุณโค้กเจ้าของร้าน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือร้านแหลมเกตุนั่นเองนะฮะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับที่บอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมากๆโด่งดังมากๆปัจจุบันนี้นะครับถ้าหากว่าอยากทานนะฮะต้องโทรจอง
ใช่แล้ว อืม ค่ะ ใช่ต้องโทรจองแบบคิวยาวเลย
นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่ารายได้ของเขานะครับ ไม่ธรรมดา
อลังการงานสร้างใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ขอกระซิบบอกให้เลยนะคะว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ยลงทุนไปกว่า 10 ล้านเชียวละค่ะ แต่ถ้าพูดถึงร้านแหลมเกตย้อนกลับไปเมื่อสมัย 30-40 ปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังระดับ top 5 ชนิดที่ว่าใครที่ผ่านมาแถวศรีราชา เป็นต้องแวะเวียนมาฝากท้องกันทุกรายเลยล่ะค่ะ เริ่มจากร้านที่เป็นแค่โต๊ะเก้าอี้ริมชายหาด แต่ด้วยฝีมือปลายจวักของคุณแม่ของคุณโค้กได้ทำให้ร้านแหลมเกตได้ขยายกิจการจนใหญ่โตอย่างที่เห็นในเวลาอันรวดเร็ว ส่วนคุณโค้กและพี่น้องอีก 3 คนต่างก็คลุกคลีอยู่ในร้านอาหาร จนเป็นผู้เชี่ยวชาญตามรอยคุณพ่อคุณแม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปร้านแหลมเกตก็เริ่มเงียบเหงา จนคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจขอปิดตำนานร้านอาหารทะเลชื่อดังแห่งศรีราชา ซึ่งต่อมาคุณโค้กผู้ไม่เคยมีความคิดอยากทำธุรกิจร้านอาหาร เพราะเข็ดตั้งแต่เด็กกลับเปลี่ยนใจและปลุกแหลมเกตให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นี่จึงเป็นเรื่องราวของแหลมเกตรุ่นที่ 2 ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
เด็กๆไม่ชอบเลยเหรอ มันเบื่ออย่างงี้ป่ะเหมือนทุกอาชีพไหมที่แบบเห็นตั้งแต่เด็กพ่อแม่ทำมาฉันก็ทำด้วย
ไม่หรอกครับเรากำลังบอกว่าทำไมเราถึงไม่ชอบ ไม่ชอบมันต้องมีปมก่อน ปมเกิดขึ้นจากเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยครับ
อืม
เวลาปิดเทอมเปิดเทอมมาครูเองหรือเพื่อนๆเองก็จะชอบต้องออกไปพูดหน้าชั้นหรือต้องบอกเลย
โอ้
เปิดเทอมมาปิดเทอมมาไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ฮะ
เราเล่าอะไรไม่ได้อะเพราะเราอยู่ร้านตลอดอะอยู่บ้านตลอด
อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขา
ทำไมอ่ะ
ใช่ แต่ของเรามันเป็น feel ไม่ใช่ว่าเราเห็นกับมันบ่อยๆ เจอกับมันบ่อยๆ แต่เหมือนว่าเราเห็นปัญหาของมันบ่อยๆ มากกว่า
อืม
ปัญหาคืออะไรบ้างคะ
ปัญหาสำหรับร้านอาหารเยอะครับ คนชอบคิดว่าร้านอาหารนะเป็นธุรกิจที่อ่ะง่ายๆ ถ้าขายไม่ได้ก็เอาวัตถุดิบนั่นนะทำกินเองที่บ้าน แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ ร้านอาหารยังมีปัญหา 1 เรื่องคน
อืม
2 ปัญหาเรื่องวัตถุดิบ 3 เรื่องการบริหารการจัดการ 4 คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลูกค้า เราไม่รู้ว่าการที่เราจะทำอาหารออกไป1จานเนี่ยลูกค้าชอบหรือไม่ชอบ
อืม
เออมันไม่ใช่จะชอบทุกคน
ถูกไหมครับ 1,000 ประเทศไทยมีกี่ล้านคนถูกไหมครับ ก็ 1 ล้านหลายๆล้านลิ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่
อืม
แต่ละลิ้นแต่ละคนรสชาติก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการทำอาหารให้มันเป็นเบสกลางที่ทุกคนกินแล้วเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยรสชาติโอเคเนี่ยอันนี้ยากที่สุด
อืม
เราเห็นทั้งว่าปัญหาณวันที่ลูกค้าเยอะที่สุดในร้านอาหารเป็นยังไง ปัญหาที่ณวันที่ร้านไม่มีลูกค้าเลยก็เป็นปัญหายังไง หรือบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นจากลูกน้อง
ค่ะ
หรือปัญหาจากพนักงานในบริษัทเอง หรือพนักงานในร้านเองเป็นยังไง ไม่ชอบทำธุรกิจร้านอาหารไม่ชอบอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเวลามันยืดเยื้อไปหมดมันไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีอะไรเลยเราเลย
เออ เออ
อืม
อยากเป็นงานพนักงานบริษัท
อ๋อจากคนที่มีกิจการส่วน
ตลกว่า
ก็ใช่ไง
ตัวฉันอยากไปเป็นลูกน้องจ้ะ
ใช่
เนี่ยผม
ใช่เพราะว่าอยากตื่นนอน8โมงทำงาน8โมงครึ่งหรือ
เออ ค่ะ
เออ
เออ
ไม่ทำงาน9 โมง 5 โมงเลิกงานเสร็จไป
5 โมงเลิก
hang out กับเพื่อนแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็มี
อยากมีเวลาเป๊ะๆแต่ลิชาสงสัยพี่ก๊อฟลิชาสงสัยว่าคุณโค้กบอกว่ามีความสุขกับงานที่รักที่ใฝ่ฝันมาถึง
เออ
7-8 ปีป้ากลับมาก็ตัดสินใจปิดแหลมเกตไปแล้วแล้วภาพที่เราเห็นวันนี้มันคืออะไร
ครับ ครับ ใช่
ทำไมอ่ะทำไมกลับมาทำอ่ะ
เออ
แล้วเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ด้วยโค้กบอกเลยนะโค้กใช้เวลาในการทำร้านอาหารแหลมเกตครั้งแรกนะครับในตัวพื้นที่สุขุมวิท
ฮะ
47 เราใช้เวลา 30 วันอะโม่ร้านแต่งร้านทุกอย่างเสร็จหมดอะ
อืม
เออ
เป็นไง
ลงทุนไปเยอะไหม
เดือนแรกเรียบร้อยมากเรียบร้อยเรื่องละลูกค้ามาเพียบ connection มากันหมดทุกคนมาหมด
ขายดี เนาะสุดยอดเลยก็มีความสุข
ใช่แล้วเดือนต่อไปก็บัลลังก์เมฆเลยอะ
แน่นอ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไงก็คือเหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไปเลยจริงๆเพราะว่าเราบอกว่าเดือนแรกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วกับร้านอาหารนะคือเพื่อน
เฮ้ย
connection ต่างๆก็อยากจะมาแสดงความยินดีมาร่วมทานมาอะไรกัน
เออเออ
อืม
แต่เนี้ยเขาเรียกว่าเผาหลอก
เดี๋ยวก่อนสิมันแสดงว่า1 เดือนแรกของคุณนี่คุณมัดใจลูกค้าไม่อยู่เลยเหรอ
ไม่ใช่มันมัดใจไม่อยู่หรอกครับแต่กำลังจะบอกว่าอะไรคือเป็นตัวบอกว่าฉันจะต้องมาเลือกกินแหลมเกต
อ๋อ
อ่ะข้อที่หนึ่ง
เพราะเดี๋ยวนี้มันร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
อร่อย
อร่อยมันก็อร่อยทุกร้านถ้าไม่อร่อยจะเปิดร้านอาหารทำเพื่อถูกว่ามันก็อ่านมัน
ไม่มีประโยชน์เลยความอร่อย
ไม่มีประโยชน์ใช่
เดือนเดียวที่บอกเหมือนฝันเลือนลางมันขาดทุนไปเท่าไหร่
ใช่ ก็ขาดทุนง่ายๆเลยครับ ผมมีค่าเช่าถูกไหมครับ แล้วยิ่งค่าเช่าใน
อืม
square meter ที่กว้างพอสมควรในห้าง แล้วก็มีค่าคนงาน มีค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ทุกอย่างที่ผ่านโครงการหมดผ่านตัวห้างหมดนะครับ เดือนหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า500,000แล้ว 500,000เนี่ยผมว่าจ่ายมาทั้งหมดเท่าไหร่รู้ป่ะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไม่ทาย
คุณ นั่นคุณแบกอยู่เท่าไหร่เนี่ย
2 ปี
2 ปี
ฮะ
ใช่
ปีละ6 ล้าน
ใช่
สิบโอ้โห
ใช่
ทิ้งเลยเหรอ ทิ้งเงินเล่นๆอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนั้นไม่คิดว่าเล่น ตอนนั้นคิดว่าเออก็ทำไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออเราก็อยากทำ แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า มันก็เริ่มมีสัญญาณมาเตือนแหละว่าเฮ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะ เหงามากเลยนะกับการที่เข้ามาที่ร้านแล้วในร้านอะ
ไม่มีคน
ไม่มีคน พนักงาน แล้วอีกอุปสรรคหนึ่งนะครับ ปัญหาคือพนักงานอะจะเริ่มทะเลาะกันอุ๊ยตอนนั้นถามว่า fail ไหมกับชีวิต fail งานตัวเองงานประจำก็ต้องทำ
อ่า
ภาระก็ต้องมีอะไรต่างๆ มันเริ่มสุมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกอ่ะงั้นเราปลดแอกกับชีวิตแล้วกัน หิ้วกระเป๋าแบกกระเป๋าไปเลยอะบินไปผมไปเวียนนาไปปรากไปอะไรเงี้ยไปอยากไปหาแรงบันดาลใจ มีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่ปรากเป็น
ค่ะ
Thai restaurant อยู่ริมแม่น้ำเลยครับเราเข้าไปทานเรารู้เลยว่าโอ้โห
ฮะ
location good ขนาดนี้ยังไงต้องแพงแน่นอน เรานั่งทานกับเพื่อนสองคนเช็คบิลมาไม่ถึง 4,000 บาท
อืม
อ๋อราคาถูกมาก
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากถูกมาก เราก็เลยถึงขั้นเดินไปถามร้านเขาเลยเฮ้ยทำไม you ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอยู่คำเดียวว่าเนี่ยคือการสร้าง experience ใหม่ให้กับลูกค้า
เออ
experience ตรงที่ว่าลูกค้าต้องตีมูลค่าว่าร้านต้องแพงมากทุกอย่างแพงหมด แต่กลับกลายเป็นว่าเช็คบิลมาเป็นราคาที่ สามารถที่จะทุกคนสามารถ spend ได้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้คำพูดนี้มันจะกลายเป็น PR ไปในตัว เท่านั้นแหละโทรศัพท์เลยบอกอ่ะขึ้นเครื่องกลับเลย
อืม
บินกลับไทยเลย
มีแรงฮึดขึ้นมาเลยเหรอ
ได้ปิ๊งไอเดียเลย
แค่นี้เองแค่นี้เองจริงๆคือจุดเปลี่ยนอยู่แค่เนี้ยเรียกพนักงานตอนนี้มีพนักงานอยู่แค่12 คนเองก็นั่งคุยกันมีเราคนหนึ่งเอากระดาษมาวางกลางอ่ะมาคุยกันซิแล้วน้องๆหลายคนเป็นน้องๆต่างชาติด้วยนะครับพนักงานต่างชาติ
อืม
เออ
เราก็นั่งคุยกันเอ้ยธุรกิจเราเป็นยังไงข้อดีเราคืออะไรเรามีอยู่แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคืออาหารเราอร่อย
ครับ อืม
ค่ะ
เรามั่นใจว่าอาหารเราโคตรอร่อยเลย อร่อยมากๆด้วยอ่ะอันนี้วางไว้เลยข้อดีของเรา ข้อเสียล่ะมีอะไรบ้าง ข้อเสียเต็มไปหมดเลย ข้อเสียตรงที่ว่าข้อแรกเลยคือว่าเราอยู่ณพื้นที่ที่เรียกว่า
อืม
Red Ocean
อืมมีการแข่งขันสูง
ร้านอาหารทะเลต่อไปนี้ไม่ใช่ว่าร้านอาหารทะเลด้วยร้านอาหารทุกร้านนะครับเป็น Red Ocean หมด
ครับ
ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าในกรุงเทพเองร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่
เราทำไงให้เรากระโดดออกมาจาก Red Ocean ให้ได้ ข้อที่ 1 อันที่
เออ
2 เองเราต้องยอมรับก่อนนะวันนี้ว่าด้วย nature ของคนไทยเอง เราจะเลือกร้านอาหารไทยเป็นอันดับท้ายๆที่จะทานข้าว
อืม
ค่ะ
แต่จะกลายเป็นอาหารที่เป็นอาหารต่างชาติ
อ่า
ใช่
ญี่ปุ่นอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป
ค่ะ
อันนี้ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เรามานั่งคิดต่อว่าถ้าเราทำ strategic อะไรกับธุรกิจ หรือทำโมเดลอะไรขึ้นมา เราควรทำยังไง เรามองแล้วว่าเฮ้ยหลังจากการเมืองที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจเริ่ม down ลง เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องคิดว่าเงินที่มีในกระเป๋าว่าทำไงที่จะไปขโมยเงินลูกค้าออกมาจากกระเป๋าให้ได้
อืม
อย่างแยบยลที่สุด
อืม
เราเชื่อว่าก็คือการการันตีรายจ่ายของลูกค้า งั้นเราเอาคำว่าบุฟเฟ่มาบวกกับ à la carte ดูไหม ก็เลยได้คำมาเป็นโมเดลว่าแหลมเกตซีฟู้ดบุฟเฟ่
อืม
à la carte แล้วเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนาะกับโมเดลของเรา เราก็เลยคิดว่าก่อนที่จะมีโมเดลวางตั้งปึ้งเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เป็นตัว strategic อีกตัวหนึ่งที่โยนเข้ามาในโมเดล เราเลยโยนคำว่าศิลปะเข้าไป
อืม
แล้วก็แบ่งร้านอาหารออกเป็นรอบๆทำเป็นโรงละครเลย
อ๋
อืม
ใช่ไหมครับก็ยึดธีมทุกอย่างให้ร้านเป็นโรงละคร
อ ค่ะ
เออ
แล้วเราก็พูดต่อว่าอ่ะแล้วก่อนที่จะมีธีมเป็นโรงละครแล้ว อะไรที่เป็นตัว core model ของธุรกิจ หรือตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงธุรกิจเนี่ยแล้วมันคือ identity brand คือสัญลักษณ์ลายนิ้วมือ
ค่ะ
ครับ
คุณก๊อฟมีลายนิ้วมืออย่างหนึ่งโค้กมีลายนิ้วมืออ่ะ
เหมือนเป็นลายเซ็น
อืม
ดังนั้นมันต้องมี
อืม
signature มีอะไรเป็นลายเซ็นเหมือนที่คุณบอก ดังนั้นเราก็เลยมองว่างั้นแหลมเกตุต้องพูดถึงความว่าความสุข เรามาเป็นโรงงานผลิตความสุขกันดีกว่า เราก็เลยเป็นแหลมเกตุ
ค่ะ
Happiness Factory เป็นโรงงานผลิตความสุขโดยผลิตออกไปตามมุมต่างๆ
อืม
จุดต่างๆของร้าน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ร้านเป็นรอบๆแบ่งเป็นรอบๆทุกอย่างเหมือนโรงละคร
อืม
มีผ้ามงผ้าม่านปล่อยเป็นรอบๆ มีการบริการที่เป็น experience ใหม่ๆ
ในที่สุดแหลมเกตุก็ได้กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งเพราะการวางกลยุทธ์ที่แปลกแต่ดีของคุณโค้กนั่นเองค่ะช่วงหน้ากลับมาล้วงลึกกันว่าการทำธุรกิจร้านอาหารให้ประสบความสำเร็จต้องมีอะไรบ้างอีกสักครู่ค่ะ คำคนสู้ชีวิตสนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ไลปอนเอฟสูตรอนามัยสะอาดคลีน
ในทางธุรกิจการหาเงินทำได้ไม่ยากหากจริงใจกับลูกค้า อภิชาติบวรบัญชารักษ์เจ้าของกิจการร้านอาหารแหลมเกตุอินฟินิต
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวจากคุณโค้กกันต่อนะว่ามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
กับธุรกิจนี้นะฮะตอนนี้เราบุกเข้ามาที่แผนก
หลังครัว
ครัว
ใช
แล้วก็ผมบอกเลยว่าเหมือนเป็นกองทัพเด็กช่างกลยกพวกไปตีกันอะไรอย่างเงี้ย
่ เฮ้ยแต่นี่เขา
<laughs> ฮะ
ใช่
ยกพวกมาทำครัว
นี่โค้ก
ครั้งแรกเลยครับคงไม่เคยมีรายการไหนที่พาเข้าครัวเลยนะ
แล้วพี่งงมากถามจริงนี่คือพ่อครัวของคุณเหรอ
ค่ะ
ใช่ เราไม่เคยพูดว่าที่ร้านเนี่ยคือพ่อครัวแต่เราบอกว่าที่ร้านเราเนี่ยคือ
เออ
staff คือพนักงานทุกคน
เหรอ
น้องทุกคนคือใครทำหน้าที่อะไรสามารถทำแทนหน้าที่นี้ได้ทันที
เดี๋ยวเอาดูตรงนี้นะ
ใช่
เออ
ทีมงานในการทำอาหารของคุณกี่คน
ฝั่งเนี้ย20จะถึงแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็20ก็ 40กว่าคนแล้วครับพี่
โอ้
คือหมายความว่าทุกคนทำอาหารได้หมดเหรอ
ถูกต้อง
บ้าน่ะ
อ่ะอ้วนลองทำหมึกผัดไข่เค็มให้พี่เขาดูหน่อย
อ้วนทำได้ด้วยเหรอ
ทุกคนทำได้หมด
บ้า
เดี๋ยวเรียกคนล้างจานมาทำก็ได้
อ้วน พี่อยากกินต้มยำกุ้ง
อ่ะงั้นอ้วนทำ
ทำได้เปล่า
ได้
ทำเป็นด้วยอ่ะ
3 นาที
โอเค ลองเอากระทะให้ว่างก่อนทีนึง
คุณผู้ชมคือตอนนี้ปัญหาคือกระทะไม่มีว่างเลยดูดิ
แล้วไม่ว่าง
ใช่ทุกคนทำ เห็นบอกว่าที่นี่เสิร์ฟอาหารเร็วมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีลูกค้าวันรอบหนึ่งอ่ะถึง250 คน
อ่า
หรือไม่บางทีก็ถึง 300 คน
เฮ้ยเหรอ
ดังนั้นการ turnover ลูกค้าอาหารทุกอย่างต้องเร็ว
สมมุติลิชาพี่ก๊อฟสั่งเมนูสมมติต้มยำกุ้งกี่นาทีได้
3 นาที 5 นาทีไม่เกินนี้ เอาลองให้พี่เขาชิมอ่ะ
เฮ้ยอ้วนเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยคุยเพลินๆอยู่เอาอ้วนมาชิมนี่
วันนี้พี่เขาชิมสิ
ไหนเล็กจ้าจะบอกว่าอะไรเมื่อกี้
ลิชากำลังจะถามว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาคุยกับทายาทแหลมเกตรุ่น2 คือคลุกคลีอยู่กับวงการธุรกิจมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโต
ครับ
ครับ
อยากรู้ว่าความยากของธุรกิจนี้เนี่ยมันคืออะไรจะได้บอกคุณผู้ชมเผื่อใครอยากทำธุรกิจแบบนี้บ้าง
ความยากของธุรกิจอาหารนะครับ ยากทุกเรื่องเลย เพราะว่ายากตั้งแต่หนึ่งเราต้องใช้ลูกน้อง เราต้องบริหารการจัดการคนให้ดีที่สุด
ครับ
เพราะเราก็ต้องใช้พวกเขาเป็นฟันเฟืองที่สำคัญของธุรกิจ
ค่ะ
อืม
เราไม่สามารถผัดอาหารเองคนเดียว 24 เมนู แล้วในจำนวนรอบหนึ่งอ่ะ 400-500 จานเนี้ยไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือข้อแรกเลย ผมว่าเรื่องคนสำคัญ
อืม
อันที่สองการที่เราจะดึงลูกค้าให้อยู่ทำยังไง การที่จะทำให้เราอะ survival กับความรู้สึกของลูกค้าทำยังไง อันนั้นคือโจทย์ที่สำคัญ
ครับ
และยากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งคือยากกับการที่จะทำให้ได้อย่างหวังอะผมเคยฝันหลายรอบ ฝันแล้วไม่ได้อย่างที่เราตัวเองอยากได้ ฝันแล้วผิดหวังเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราอยู่กับความผิดหวังให้ได้ แล้วก็สามารถโฮตัวเองแล้วก็ทำต่อได้อันนี้ยากกว่า มีคนถามเสมอ
ค่ะ
ฮะ
เลย คุณทำแบบนี้ได้ก็เพราะคุณรวยดิคุณมีตังค์คุณเลยทำได้เราบอกไม่จริงนะจุดเริ่มต้นของมาวาก็ไม่ได้เริ่มจากเรื่องตังค์
เออ ใช่
เราก็แค่พนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเราก็แค่คนคนหนึ่งในออฟฟิศเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่เรากำลังบอกว่าไม่ค่อยมีหนังสือเล่มไหนสอนเราว่า เงินหามาจากทางไหนแต่วันนี้เราจะบอกทุกคนเผื่อไว้ว่าเงินหามาจากทางไหนเงินหามาจากอะไรความจริงใจจริงใจอย่างเดียวแล้วเงินมันจะมา
อืม ค่ะ
อย่างเช่นนะวันนี้เราทำจริงใจกับลูกค้าเรารู้สึกว่าเราเก็บกำไรกับลูกค้าที่ไม่ได้สูงมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วทุกอย่างลูกค้าก็จะเป็นตัวตอบโจทย์มากับเราเอง
ความต่างของเราหน่อยครับกับร้านอาหารซีฟู้ด
อย่างเดียวเลยครับศิลปะ
อืม
ผมเชื่อว่าร้านอาหารทุกร้านมีศิลปะหมดแต่ร้านผมศิลปะขั้นสูง
เออจริง
เออ
สูงทุกอย่างแม้กระทั่งเมนูผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปกิ๊กก๊อก
ใช่
ผมให้น้องโรงเรียนเพาะช่างวาดรูป
เออ
เออ
แล้ววาดรูปเสมือนจริงกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมให้น้องวาดไปน้องไปออกข่าวดังอีก
เออเป็นการต่อยอดด้วย
แล้วก็เหมือน เป็นการต่อยอด
ตอนนี้เนี่ยคุณถือว่าคุณตอบโจทย์ในการที่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบเป็นคุณเป็นลูกค้านะ
ครับ
แล้วคุณเดินเข้ามาในร้านแหลมเกตเนี่ยคุณคิดว่าคุณตอบโจทย์ได้หมดหรือยัง
ครับ ตอบโจทย์ได้หมดแล้วเพราะทุกวันนี้เราก็ยังตลกอยู่เลยว่าลูกค้ามาตอบถามอะไรใน Facebook ก็ต้องใส่ชุดราตรีมาร้านไหม
<laughs> เออมันจะพรมแดงมา
ร้านคุณหรูไง
ใช่แต่เราบอกว่าเฮ้ยหรูแต่ราคาทุกคนสามารถสัมผัสได้อันนี้คือตอบโจทย์หมดแล้ว
อืม
เอาคุณพูดเรื่องราคาสัมผัสได้มาเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่แล้วละ
ใช่
ราคาสัมผัสได้ของคุณคือราคาเท่าไหร่
666 บาท
ต่อหัว
ทำไมต้องเป็นเลขเนี้ย
ต่อหัว เราเป็นคนชอบเลขอะไรที่เป็นเลขตองๆเนี้ยเราก็จำง่ายดี
อ๋อ
อืม
ใช่ก่อนหน้านี้ครับเราต้องบอกก่อนว่าตอนเราอยู่พื้นที่เล็กๆอยู่ที่พหลโยธิน 11 หรืออยู่อารีเราคิดราคาที่555
ครับ
บาทก็คือ555เป็นเสียงหัวเราะ
เออมีความสุข
แต่พอพื้นที่เนี้ยใหญ่ขึ้นมันก็ต้องหัวเราะใหญ่ขึ้นก็กลายเป็น6
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เราก็มีความเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวลูกค้าก็จะเป็นแรงผลักดันในการที่เราไม่ต้องเอาเงินไปถล่มที่สื่อหรือบางสื่ออะไรเงี้ยหรือไม่ต้องไปเสียเงินอะไรบางมากมายเราคิดว่าเดี๋ยวลูกค้าบอกต่อกันเอง
เออ
อันนี้ส่วนสำคัญเลย ระหว่างคุณก๊อฟดูทีวีแล้วอยากไปกินกับคุณก๊อฟมีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนสนิทบอกเฮ้ยไปกินเถอะแกอร่อยมาก
เชื่อเพื่อนดิ เออ หลักการนี้คุณได้มาจากพี่บราฟ
ใช่ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือหลักการนี้ก็ได้มาจากที่บ้านด้วยเพราะสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำร้านอาหารพ่อแม่ก็ไม่มี Facebook พ่อแม่ก็ไม่มี IG ลง
ไม่รู้จักออนไลน์
ไม่มีแต่ทุกร้านก็เต็มอยู่ที่นั่น
เออสูงสุดสู่สามัญนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้เราทาน
ใช
ครับ
ขอบคุณมากๆที่คุณในอนาคตผมเชื่อว่าจะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
่
ที่เวลามีชาวต่างชาติมาทาน
ครับ
มาเที่ยวเมืองไทย
แล้วจะพูดถึง
ครับ
นะครับว่ามาทานอาหารทะเลต้องมาทานที่ร้านนี้สิอร่อยจริงสดจริง
ครับ
และราคาถูกด้วย
ครับพี่
แล้วเราจะคอยติดตามด้วยว่า6 เดือนข้างหน้าจะตกแต่งเป็นแบบไหน
ใช่แล้วเดี๋ยว6 กันข้างหน้าเชิญมาเถอะ
เออ
ได้ยินดีครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะคุณโค้กอภิชาติบวรบัญชารักษ์เจ้าของธุรกิจร้านอาหารแหลมเกตค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฮะ
ครับขอบคุณครับสวั
สวัสดีค่ะ
ลาไปเลยนะครับเจอกันใหม่ทุกวันศุกร์นะฮะ3
สดีครับ
ทุ่มนิดๆอย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กดหมายเลข
หนึ่งค่ะ
ลาไปเลยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ